หัวเจียหัวเจียกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> วันนี้ มาเดินมาวิ่ง วิ่งหน่อยนึง <laughs> เหนื่อยแล้ววันนี้กลับบ้าน มืดแล้วมืดแล้ว อากาศกำลังดีเลยช่วงนี้ ช่วงเย็นๆ ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ ดีขึ้นมาหน่อย อากาศดีมากๆเลย หาเวลาว่างออกมา ข้างนอกออกกำลังกาย เดินมั่งวิ่งมั่ง <laughs> เดินมั่งวิ่งมั่ง <laughs> ส่วนมากจะเดินมากกว่า <laughs> ส่วนมากจะ มาถ่ายรูป <laughs> มาถ่ายรูป ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ จะลับขอบฟ้าไปแล้ว <laughs> เราก็จะกลับบ้าน อากาศช่วงนี้กำลังดีมากเลย ยามพบค่ำเนาะ ยามเย็นๆ ยามพบค่ำ อากาศดี <laughs> มากับเพื่อนสาว เพื่อนสาวเดินริ้วๆแล้ว เพื่อนสาวเมาเข้ากล้องหน่อยพี่เพื่อนสาว <laughs> เพื่อนสาว <laughs> เพื่อนสาว <laughs> เพื่อนสาว เพื่อนสาว ชวนเพื่อนสาวออกมาเดินเล่น จะปั่นจักรยานเขาบอกว่าเขาปั่นไม่เป็น <laughs> จะชวนเขาปั่นจักรยาน ชวนเขาขี่จักรยานเขาบอกว่าขี่ไม่เป็น ก็เลยต้อง เดินเดินวิ่งวิ่งอยู่แถวเนี้ย ว่าจะพาไปนู่นไกลๆนู่น ขี่จักรยานไม่เป็น อดเลย <laughs> เดินวันละนิดละหน่อยนะ แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะออกกำลังกายวันละนิดละหน่อย แต่นี่ก็ รีบกลับบ้านเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมืด <laughs> แม่บ้าน แม่บ้าน ได้เวลาทำกับข้าวแล้ว ต้องรีบกลับบ้าน เดินมั่งวิ่งมั่ง ถ่ายคลิปมั่ง <laughs> ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ดีกว่า อยู่ในบ้านเนาะ อยู่ในบ้านมันก็ รู้สึกว่ามันไม่สบายอะ ออกมา ลมโชยเย็นๆ <laughs> รู้สึกสดชื่น โอเคค่ะทุกคน ฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ